สวัสดีค่ะทุกคนพี่มดช่อง MOD MOM WOW นะคะ คลิปนี้พี่มดจะมาแชร์ข้อมูลสำคัญสำหรับคนที่จะขอกรีนการ์ดหรือขอวีซ่าแต่งงาน ถ้าคุณต้องการแต่งงานจดทะเบียนสมรสออนไลน์ของรัฐ Utah คุณจำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลนี้ เพื่อที่คุณจะไม่โดนปฏิเสธวีซ่าโอเคไหม เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้ว พี่มดได้รีวิวขั้นตอนการแต่งงานจดทะเบียนสมรสออนไลน์ของรัฐ Utah เอาไว้ แล้วก็มีเพื่อนพี่น้องกลุ่ม LGBTQ แล้วก็จะเป็นคู่สมรสที่เป็นชายหญิงเนี่ยนะคะ เพศใดๆก็ตาม คุณสามารถที่จะจดทะเบียนสมรสออนไลน์ของรัฐ Utah ได้ แล้วก็นำไปขอวีซ่าแต่งงานหรือขอกรีนการ์ดได้ตามปกตินะ แล้วก็มีหลายคู่หลายคนเนี่ยที่ได้กรีนการ์ดที่ได้วีซ่าผ่านเข้ามาเรียบร้อยแล้วแต่ก็จะมีบางคู่บางคนนะคะ ที่โดนปฏิเสธวีซ่าเพราะว่า ไม่รู้ไม่เข้าใจเงื่อนไขของกฎหมาย Immigration ข้อนี้ ตามกฎหมาย Immigration นั้น การแต่งงานจะสิ้นสุดสมบูรณ์ได้ก็ต่อเมื่อคุณ featuring กัน พูดง่ายๆก็คือคุณมีเพศสัมพันธ์กัน หรือคุณร่วมหอลงโลงกันหลังจากที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสออนไลน์แล้วนั่นแหละจ้ะ ดังนั้นคุณจำเป็นที่จะต้องมา อยู่ด้วยกัน เจอตัวกันเป็นๆ ทีนี้คนที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้ว แล้วก็คบกันอยู่แล้วอยู่กินด้วยกันจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้เลย แต่ในเคสที่โดนปฏิเสธวีซ่าเนี่ยส่วนใหญ่แล้วบางครั้งมันก็จะเป็นรักทางไกลที่บางคนไม่รู้ไงคะ ก็คือว่าอ้าวก็ แต่งงานจดทะเบียนสมรสออนไลน์เสร็จแล้วใช่ไหม หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปดำเนินการยื่นเรื่องขอกรีนการ์ดหรือขอวีซ่าแต่งงานทันที โดยที่ยังไม่ได้มีการมาเจอตัวเป็นๆกันก่อน ยังไม่ได้ไปฮันนีมูน ยังไม่ได้ไปร่วมหอลงโลงกัน ยังไม่ได้ featuring กันนั่นแหละ สาเหตุนี้เนี่ยจะทำให้คุณโดนปฏิเสธวีซ่านะคะ เพราะถือว่าการแต่งงานของคุณเนี่ยมันยังไม่สมบูรณ์แบบมันยังไม่ complete ถามว่าอ้าวเฮ้ย แล้ว USCIS ก็จะมารู้ได้ไงว่าอยู่ไปแบบมีเพศสัมพันธ์กันมา featuring กันจะเอาต้องมีหลักฐานพิสูจน์ด้วยเหรอ เปล่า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 ไม่ใช่ แต่ว่า เอกสารหลักฐานที่จะพิสูจน์ได้นั้นเนี่ยอย่างน้อยคุณก็จะต้องมีรูปถ่ายแสดงว่าคุณไปฮันนีมูนกัน หรือว่าคุณมีหลักฐานว่าคุณเนี่ยอยู่ที่เดียวกันเวลาเดียวกันหลังจากที่คุณแต่งงานจดทะเบียนสมรสออนไลน์เรียบร้อยแล้วไงคะนะไม่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของตั๋วเครื่องบินหรือโรงแรมหรือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คุณไปเที่ยวด้วยกันนั่นแหละจ้ะคุณจะต้องมีเอกสารหลักฐานแสดงความสัมพันธ์มากพอนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการขอวีซ่าแต่งงานหรืออยากที่จะขอกรีนการ์ดให้กับคู่สมรสของคุณโอเคไหม ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีเอกสารหลักฐานที่จะแสดงว่า คุณอยู่ด้วยกันจริงๆเนี่ยหลังจากที่แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยอันเนี้ยมันจะทำให้คุณโดนปฏิเสธวีซ่าสูงมากๆเลยจ้า พี่มดจะขอยกตัวอย่างเคสที่มีโอกาสโดนปฏิเสธวีซ่าสูงมากก็คือจะเป็นเคสของคู่รักทางไกลนะคะไม่ว่าจะเป็นเพศไหนๆก็ตามนะคะที่คุณคุยกันแชทกันวิดีโอคอลกันโดยที่ไม่เคยเจอตัวกันเป็นๆเลยแล้วคุณก็ไปตัดสินใจที่จะจดทะเบียนสมรสออนไลน์ของรัฐ Utah นะคะเพื่อที่แบบหวังว่าจะได้ขอวีซ่าแต่งงานได้หรือว่าขอกรีนการ์ดให้กับคู่สมรสของตัวเองได้อะบอกได้เลยเคสแบบนี้มีโอกาสที่จะโดนปฏิเสธสูงมากเพราะว่า ในมุมมองของ USCIS คือในสายตาของ USCIS เนี่ยเหมือนกับว่าคุณไม่ได้มีความสัมพันธ์กันจริงๆอ่ะมันแบบ มันจะไป featuring กันยังไงไหนวะคือมันจะทำได้ยังไงล่ะนะใช่ไหมดังนั้น ถ้าเกิดว่าคุณเลือกที่จะจดทะเบียนแต่งงานสมรสออนไลน์ของรัฐ Utah แล้วคุณจำเป็นที่จะต้องบินไปหากันบินไปเจอกันก่อนนะที่คุณจะเลือกยื่นเรื่องขอกรีนการ์ดหรือขอวีซ่าแต่งงานให้คู่สมรสของคุณนะคะ โอเคคุณต้องไปเก็บเอกสารหลักฐานแสดงความสัมพันธ์ก่อนอ่ะทีนี้ก็จะมีคนถามพี่มดว่าเฮ้ยพี่อ่ะแล้วถ้าเกิดกรณีของหนูเนี่ยนะ คือเคยบินมาเจอตัวกันเป็นๆแล้วครั้งหนึ่งหรืออาจจะ2ครั้งแล้วก็เคยมีอะไรกันแล้วด้วยนะแล้วก็เคยมีรูปถ่ายด้วยกันแล้วด้วยแบบนี้นะ มันโอเคหรือเปล่าแบบนี้ถือว่าจะมีโอกาสสัมภาษณ์วีซ่าผ่านไหมหรือมีโอกาสที่จะได้อนุมัติวีซ่าหรือเปล่านะ บอกเลยว่าการที่คุณเคยเจอกันครั้งหนึ่งแล้วก็อาจจะมีเอกสารหลักฐานรูปถ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้นะคะแล้วคุณอยากที่จะขอวีซ่าแต่งงานหรือขอกรีนการ์ดให้แฟนคุณใช่ปะ คือเอกสารหลักฐานคุณมีประมาณหนึ่งเรียกว่ามีครึ่งเดียวดีกว่ามีแค่ 50% ใช่มันเป็นเหตุเป็นผลที่ว่าคุณคบกันรักกันจริงแล้วก็ต้องการที่จะแต่งงานกันจริงนะแต่สมมุติว่าตราบใดก็ตามที่คุณเลือกที่จะใช้ ทางเลือกของการจดทะเบียนสมรสออนไลน์ของรัฐ Utah โดยที่ มันสะดวกรวดเร็วกว่าไงคะนะคุณอาจจะไม่ได้มีเวลาที่จะมาทำเรื่อง หรือทำเอกสารอะไรขอจดทะเบียนสมรสในไทยใดๆก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ ทีนี้คุณก็ยังจำเป็นที่จะต้องบินกลับไปเจอกันหรือบินไปเจอไปหากันไปเจอตัวกันที่ไหนสักแห่งหนึ่งนะคะหลังจากที่คุณจดทะเบียนสมรสออนไลน์แล้วไม่อย่างนั้นเนี่ย วีซ่าคุณไม่ผ่านแน่นอนUSCIS เขาไม่อนุมัติให้คุณแน่นอนอ่ะเพราะว่าคุณไม่มีเอกสารหลักฐานหลังจากที่คุณจดทะเบียนสมรสแต่งงานกันแล้วไง อีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่พี่มดต้องพูดในคลิปนี้นะคะก็คือใครที่คิดจะแต่งงานออนไลน์ของรัฐ Utah หรือใครก็แล้วแต่นะคะที่เป็นรักทางไกล อยากจะให้คุณคิดหนักๆ คิดให้ดีๆนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมา ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ไปกันไม่รอด แล้วคุณตัดสินใจแต่งงานออนไลน์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ อยากจะบอกว่าการหย่าร้างในอเมริกาขั้นตอนการหย่าร้างมันจะยุ่งยากมาก มันไม่ง่ายเหมือนตอนแต่งงานออนไลน์ เพราะว่าการหย่าร้างเนี่ยมันทำออนไลน์ไม่ได้นะคะทุกคน มันจะต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยอยู่ในอเมริกาแล้วก็ต้องเป็นคนยื่นเรื่อง ซึ่งการหย่าร้างเนี่ยโดยมากแล้วคุณจำเป็นที่จะต้องจ้างทนายครอบครัวเพื่อที่จะทำเรื่องให้ ถามว่าหย่าร้างข้ามประเทศทำได้ไหม ทำได้แต่มีขั้นตอนเยอะมากนะคะ พี่มดเคยแชร์ขั้นตอนการหย่าร้างเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ในคำบรรยายใต้วิดีโอ ถ้าเกิดใครที่มาเจอปัญหานี้เนี่ยก็สามารถที่จะย้อนไปดูคลิปนั้นได้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงขั้นตอนการหย่าร้าง อยากจะให้ทุกคนเนี่ย keep in mind ก่อนเลยนะคะว่า อย่าแต่งงานกับใครเพียงเพื่อเพราะผลประโยชน์ทาง immigration คือเพียงเพราะว่าอยากได้ green card นะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่คุ้มค่า เพราะว่ามีพี่น้องหลายคนเนี่ยหลังไมค์มาถามนะคะ ถึงแม้ว่าได้วีซ่าแต่งงานแล้วได้ green card แล้วเข้ามาอยู่ในอเมริกาแล้วเนี่ย บางทีบางคนอยู่ 3 เดือน 6 เดือนไม่ถึง 1 ปีเลยเนี่ยก็รู้สึกว่าชีวิตคู่ไปไม่รอดซะแล้วต้องการที่จะหย่าร้างแล้วนะคะ ก็ดังนั้น พี่มด อยากให้ทุกคนนะคะ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้นะคะ พี่มดแชร์เอาไว้เป็นข้อมูลสำคัญมากๆนะคะ โดยเฉพาะรักทางไกลนะคะ คุณจำเป็นที่จะต้องพูดคุยกับแฟนของคุณนะ หรือคนรักของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นเพศใดๆก็ตาม ไปพูดคุยสื่อสารกันนะคะ ว่ามันจะมีข้อตกลงอะไรหลายๆอย่างที่เราต้อง เคลียร์ใจกันทำความรู้จักกันนะ ก่อนที่คุณเนี่ยจะไปแต่งงานจดทะเบียนสมรสกับใครเนี่ยนะมันมีดีเทลปลีกย่อยมากมายนะคะ การแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแต่งงานกันเพราะว่าคุณอยากจะใช้ชีวิตคู่อยู่กับคนคนนั้นจริงๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่ทุกเพศทุกวัยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันดีๆค่ะ บ๊ายบาย